ก็แลกโค้ดสำเร็จนะครับผม
Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
โอ้โหครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมีสมายชาแนลนะครับผมเดี๋ยวผมชวนหลงในเกม ROV อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มี โค้ดนะครับผมเป็นโค้ดบัตรชื่อทั้งหมด3โค้ด3ใบด้วยกันนะครับผมมาให้ทุกคนได้กรอกได้ใช้นั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็น โค้ดแบบไหนก็ไปรับชมได้เลยนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยรบกวนทุกท่านช่วยกรุณากดปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมในการทำคลิปต่อไปและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเอาไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากช่องเรานั่นเองนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับโอเคมา บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมสายฟรีไม่ควรพลาดแน่นอนเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนชื่อเรื่อยๆเวลาเราเบื่ออย่างเงี้ยเนาะสมมติว่าชื่อที่1เราเบื่อเปลี่ยนเป็นชื่อที่2เนี่ยมันต้องใช้บัตรเพิ่มขึ้นนั่นเองนะซึ่งในคลิปนี้ก็มีมาทั้งหมด3โค้ดนะครับผมที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับผม3ใบ3โค้ดบัตรเปลี่ยนชื่อ3ใบก็ไปดูกันเลยครับไป โอเคนะครับผมเมื่อมาถึงหน้าแลก item code แล้วเราก็กรอกกันไปเลยนะครับผมย้ำอีกรอบนะครับผมนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมใครรู้แล้วก็แล้วไปนะครับโอเคปะ โค้ดที่1นะครับผมบัตรเป็นชื่อใบแรก BHRP 3ตัวนี้พลาดไม่ได้นะครับผม แล้วก็เลข3ครับ WSVFDH ตามนี้นะครับผมตามนี้เลยเมื่อกรอกโค้ดเสร็จแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับ แลกโค้ดสำเร็จนั่นแลกโค้ดสำเร็จนั่นเองนะครับผมได้แล้ว1ใบนะฮะก็โค้ดที่2ไป โค้ดที่2นะครับ BHUN ใช้ B เส้นนะครับผม BNA 9 B X แล้วก็ตัว S ตามนี้นะครับผมยืนยันไปเลย แลกโค้ดสำเร็จนะครับผมโค้ดที่3โค้ดสุดท้ายนะครับ มา 3 B H Q U Z B Z นะครับผม G N T S 7 แล้วก็ S แล้วก็6นะครับตามนี้เลยนะครับผมตามนี้เลยกดยืนยัน แลกโค้ดสำเร็จนะครับผมแล้วก็กลับไปดูกัน ที่กล่องจดหมายเหมือนเดิมนะครับถ้าใครไม่เห็นนะครับถ้าใครไม่เห็นขึ้นแบบนี้ นี่นะครับผมไม่เห็นขึ้นแบบนี้ใช่ไหมก็รีเกมใหม่นะครับผมกดออกแล้วก็เข้าใหม่นั่นเองไม่ยากนะครับผมกดรับไปเลย นี่นะครับผมก็จะได้บัตรเปลี่ยนชื่อมาเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับผมนะเก๋ๆไกลๆไปเลยนะครับผม ซึ่ง มันดีมากนะครับผมเพราะว่ายิ่งเปลี่ยนเรายิ่งใช้บัตรขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมบัตร1เวลาเขามาขายก็ใบละ99คูปองเนาะที่เคยเห็นก็99คูปองก็ประมาณ100บาทนะครับผมจะต้องเติมนั่นเองนะครับผมซึ่ง EP ต่อไปนะครับผมจะเป็น บัตรป้องกันดาวอะไรก็ตามแต่นะครับผมจะเอามาลงเรื่อยๆนะครับผมซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ทำคลิปเดียวรวดเลยมันเยอะนะครับผมโค้ดมันเยอะมากนะครับผมซึ่งผมไม่ได้ลงคลิปมา11 เดือนเต็มนะครับผมซึ่งมีโค้ดเยอะมากนะครับผมก็จะทยอยลงเรื่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบคุณครับบ๊ายบาย